ประวัติตลาดน้ำวัดลำพญา วัดลำพญา ต้นกำเนิดตลาดน้ำแห่งนี้เป็นศาสนสถานที่เก่าแก่อยู่คู่ชุมชนชาวลำพญามากว่าหนึ่งร้อยปี นับตั้งแต่พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย และเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อมงคลมาลานิมิต พระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างด้วยศิลาแลง พอกปูน และปิดทองทับไว้อย่างสวยงาม ซึ่งเป็นที่สักการะบูชา และเคารพนับถือของพระพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก สิ่งแรกต้องทำก่อนอื่นใดคือเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อในโบสถ์ บริเวณหน้าวัดตลาดน้ำมีชาวบ้านนำผลผลิตทางการเกษตรใส่เรือมาขาย มีทั้งพืช ผัก และผลไม้ ปราศจากสารพิษ จำหน่ายในราคายุติธรรม สามารถเลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าต่างๆได้จนพอใจ เรื่องของการกินมีทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน สูตรโบราณหลากหลายชนิด ตลอดแนวโค้งน้ำมีระยะทางยาวกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร แต่ละแพจะมีเรือแจวขนาดเล็กนำอาหารคาว หวาน พืชผักผลไม้ประจำท้องถิ่นพายมาเสนอขายให้นักท่องเที่ยวซื้อหารับประทานได้ตามอัธยาศัยในราคาไม่แพง เราจะได้เห็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวบ้านริมน้ำที่ใช้เรือยนต์และเรือพายในการสัญจรไปมาตามลุ่มแม่น้ำท่าจีน อาหารที่ขายก็มีหลากหลาย เช่น เป็ดพะโล้ ขนมจีน หมูสะเต๊ะ ทอดมัน ปลาช่อนนาเผาเกลือ เป็ดย่าง ส่วนของฝากก็มีหลายอย่าง เช่น ขนมไทย ผลไม้นานาชนิด ที่นี่มีบริการเรือยนต์ลากแพล่องแม่น้ำท่าจีน ไปยังวัดสุขวัฒนาราม ค่าบริการนั่งเรือแพคนละ เจ็ดสิบบาท หรือจะนั่งเรือแจวแบบได้บรรยากาศแม่น้ำ ค่าเรือคนละ ยี่สิบห้า บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมาก โปรแกรมนี้พาไปนมัสการศาลเจ้าอาม่า ศาลศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบลลำพญา พร้อมชมธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำที่มีพันไม้ท้องถิ่น และใกล้สูญพันธุ์ เช่น สะตือ แทงหวาย เรือยนต์ลากแพจากตลาดน้ำลำพญาล่องไปตามสายน้ำ ผ่านโรงสีข้าวร้างเก่าแก่ที่คงไว้ไม่รื้อถอนแม้จะอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมถัดมาอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรเป็นที่ตั้งของกำนันตำบลลำพญาตกแต่งบ้านด้วยวัสดุและผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ความสำนึกรักธรรมชาติเกิดเรื่องราวให้ได้เล่าถึงยามล่องตามลำน้ำสายนี้ ความร่มรื่นของลำพญาชวนให้หลงไหล เมื่อเรือผ่านสถานที่ต่างๆทำให้อดนึกถึงคนสมัยก่อนที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับสายน้ำ และตกทอดมาถึงรุ่นปัจจุบัน ไม่ว่าที่ใดผู้คนยังนิยมปลูกสร้างบ้านเรือนริมน้ำคง เพราะให้รู้สึกความสดชื่นและบรรยากาศแสนโรแมนติก ยามนั่งชมแสงสีทองของอาทิตย์ยามเย็น และงามจับตา